สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่เวิร์กช็อปบริษัทพรีเมียมค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านนะคะ ไปดูแผนก overhaul กันค่ะ เราจะพาไปทำความรู้จักกับเครื่องซ่อมบำรุงนะคะ และหนึ่งในเครื่องซ่อมบำรุงนั่นก็คือเครื่องกลึงนั่นเองค่ะ เราไปดูพร้อมกันเลยนะคะว่ามันมีการทำงานยังไง ไปดูเลยค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่เครื่องกลึงแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะว่ามันมีการทำงานยังไงนะคะ เราจะไปสอบถามพี่ๆ service ของบริษัทพรีเมียมกันค่ะ สวัสดีค่ะพี่ชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ ชื่อเก่งครับผม
พี่เก่งใช่ไหมพี่ข้างหลังชื่อพี่อะไรคะ
ครับ เก๋าครับผม
อ๋อโอเค พี่เก๋า
ครับ
ค่ะ อยากจะสอบถามพี่เก่งว่าเครื่องกลึงเนี่ยค่ะเขาใช้กับงานอะไรเหรอคะ
ใช้กับงาน service ครับพี่งานกลุ่มนะครับ เราจะใช้เป็นเซตศูนย์ชิ้นงาน
ค่ะ
ครับแล้วก็ซ่อมชิ้นงาน
อ๋อ
ประมาณนี้
แล้วอย่างเครื่องเนี้ยค่ะ มันมีขั้นตอนการทำงานยังไงเหรอคะ
ขั้นตอนแรกใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราก็เอาชิ้นงานขึ้นมาตั้งบนหัวจับ ครับแล้วก็เซตศูนย์ชิ้นงานขั้นต่อไปก็ ตั้งมีดเสร็จใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราก็ดูที่ชิ้นงานครับว่าเราจะซ่อมตรงไหน ครับสมมุติเราซ่อมตรงนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ซ่อมตรงนี้เราก็เอามีด ซ่อของเดิมลงไปครับ
ค่ะ
เราก็จะทำการ metal spray ขึ้นมาขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราก็จะเก็บงานเก็บชิ้นงานครับ เก็บชิ้นงานเสร็จเราก็จะเอาไมโครวัด ครับ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการสาธิตวิธีการกลึงนะคะ อยากจะสอบถามพี่เก่งว่าถ้าลูกค้าค่ะจะเอาของมา machine กับบริษัทเราอะค่ะ ลูกค้าจะได้อะไรกลับไปคะ
ครับ ได้สินค้าที่มีคุณภาพดีกว่าเดิมครับผม
ก็คือเหมือนได้ของใหม่เลยใช่ไหมคะแล้วนอกจากการกลึงเนี้ยค่ะ
ใช่ครับ
บริษัทเรายังมีบริการอะไรอีกไหมคะ
ครับเรามีบริการ support หลายๆอย่างครับผมมีเครื่องกลึงใช่ไหมครับ
ค่ะ
เครื่องคว้าน
ค่ะ
ครับเครื่องกัด milling ครับแล้วก็ radial
ก็คือไม่ว่าลูกค้าจะเอาชิ้นงานอะไรมาให้เราเราก็สามารถซ่อมได้หมดเลยแล้วก็ได้ของดีกลับคืนไปสู่ลูกค้า
ใช่ครับผม ครับผม
ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆมากๆเลยนะคะ ที่มาให้ความรู้กับเรา แต่ว่ายังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ EP หน้าเราจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์อีก รอติดตามชมกันเลยค่ะ บ๊ายบาย